เอาละครับ ได้มาแล้วครับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อป ราคาตามกระทรวง ดิจิตอลครับ หายากมากได้ตัวเนี้ย ตัว ASUS เขาเรียกว่า gaming อะไรเงี้ย เอาไว้เล่นเกมบางงั้นแต่มันก็แรงครับ เอ เอ็ม ดี เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสองครับ ดูสิปุ่มนี้มันไว้เล่นเกมไง ดูความเร็วนะ ใช้ได้เลยล่ะ ผมจะเข้า AutoCAD นะครับ หนึ่ง สอง สาม ฟึบนะครับ โอ้โห ถือว่าสุดยอดใช้ได้เลยครับ ตอนนี้ถ้าเราใครจะซื้อแล็ปท็อปก็ต้องทำใจครับ คงมีรุ่นนี้รุ่น gaming อะไรเนี่ย เอ เอ็ม ดี นะครับใช้ดี ผมลองทดสอบแล้ว ใช้โปรแกรมกราฟิกอะไรต่างๆได้เยี่ยมเลยครับ ถ้ามันเล่นเกมได้ดีอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกนะครับ ไป